แฮร์รี่ แม็คไกวร์ อยู่ต่อก็เหมือนเดิม แฮร์รี่ แม็คไกวร์ ยังถูกตกเป็นข่าวต่อเนื่องถึงอนาคตของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด แม้เขาจะคือคนโปรดของแกเร็ธ เซาธ์เกตในรั้วทีมชาติอังกฤษ เป็นตัวหลักในแผงหลัง ซึ่งล่าสุดก็เป็นหนึ่งในขุนพลของสิงโตคำราม ที่เตรียมทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกปลายเดือนนี้ แต่สถานะเขากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโมงยามนี้กลับเป็นเพียงอะไหล่เท่านั้น หลังเป็นเพียงตัวสำรองของลาฟาเอล วาลานและลีซันโดร มาร์ติเนส ขณะที่บางเกมเอริก เทนฮากกุนซือผีแดงยังเลือกใช้ลุคซอขยับจากแบ็กซ้ายมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟด้วยซ้ำ นั่นทำให้เขาคือตัวเลือกอันดับ สี่ถึงห้า ในแผงกองหลัง แม้ปัจจุบันขณะเขายังไม่ถูกริบปลอกแขนกัปตันทีม แต่มีโอกาสลงเล่นไปเพียง ยี่สิบสาม เกมในฤดูกาลนี้เท่านั้น รวมเวลาที่อยู่ในสนาม หนึ่งพันแปดสิบหก นาที น้อยกว่าพาร์ทเนอร์เซนเตอร์ฮาล์ฟเขาอย่างวิกตอร์ ลินเดเลิฟที่ลงเล่นไป หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นาทีนั่นทำให้เขาตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรอื่นในตลาดซัมเมอร์นี้ ล่าสุดฟุตบอล อินไซเดอร์รายงานว่าผีแดงเตรียมผ่าตัดแนวรับอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้มากขึ้นสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ รายงานระบุว่าแผนการแรกของเทนฮากคือการขายของเก่าออกไป เพื่อคว้าของใหม่เข้ามา และหนึ่งในนั้นมีชื่อของแม็คไกวร์ที่ถูกจับใส่ลังชั่งโลขาย แม้เจ้าตัวจะมีสัญญากับสโมสรถึงปี สองพันยี่สิบห้า หากแต่ได้ค่าตัวที่พอสมน้ำสมเนื้อสัก สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ เชื่อว่าสโมสรพร้อมที่จะปล่อยออกจากทีม ปัญหาใหญ่ของแม็คไกวร์อาจไม่ใช่ค่าตัว แต่เป็นค่าเหนื่อยที่สูงเกินกว่าสโมสรที่สนใจจะจ่ายไหว อย่างไรก็ดีโลกฟุตบอลมีคำว่าต่อรองกันได้ เอาเข้าจริงตั้งแต่ย้ายมาร่วมทัพผีแดงด้วยค่าตัวสูงบ้าบอ แปดสิบ ล้านปอนด์ แม็คไกวร์ยังไม่ได้พิสูจน์ฝีตีน หรือโชว์ให้ว่าเงินที่ยูไนเต็ดจ่ายให้เลสเตอร์ซิตี้มันคุ้มค่า เขาเป็นกองหลังที่กลับพบตัวเองว่ามีพรสวรรค์ในการสร้างคอนเทนต์มากกว่า เป็นกองหลังชั้นยอด สกัดบอลพลาดโฉงฉางเข้าพวด ลื่นในจังหวะที่ไม่ควรลื่น ถูกคู่แข่งเลี้ยงหลบง่ายๆในสถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งสิ่งเหล่านี้คือความชินชาของแฟนยูไนเต็ดตั้งแต่แม็คไกวร์ย้ายมาที่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ภาพของเขาถูกหยิบจับมาสร้างเป็นมีม เรียกเสียงฮือฮาในโลกโซเชียลอยู่ตลอด จริงอยู่อาจมีบ้างในบางเกมที่เขาสวมร่างทองโชว์ฟอร์มสุดติ่งต่อหน้าแฟนบอล เรียกเสียงปรบมือได้ทั่วสนาม แต่นั่นเป็นเพียงระยะสั้นๆ เขาพร้อมที่จะสามวันดีสี่วันไข้ ดีและเหลวได้ตลอด มาตรฐานในสนามสีเขียวยังแทบไร้ความสม่ำเสมอ ประกอบกับอายุอาณาแม็คไกวร์ก็ปาเข้าไปจาก สามสิบเอ็ด ในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ นั่นจึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่แมนยูต้องการขายเขาออก เพราะหากยื้อไปกว่านี้จาก แปดสิบ ล้านปอนด์ที่จ่าย จะได้ทุนคืนกลับมาแค่ไม่กี่บาท หรืออาจจะไม่ได้เลย แม็คไกวร์มีประสบการณ์มีผลงานที่ดีระดับหนึ่ง หากแต่ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ดีพอสำหรับมาตรฐานของยูไนเต็ด สิ่งเหล่านี้ทำให้เขาตกเป็นเพียงตัวสำรองของวาลานและมาร์ติเนสผู้มาทีหลัง แม็คไกวร์ตกเป็นข่าวกับ สองถึงสาม ทีมในพรีเมียร์ลีกที่ต้องการยื่นข้อเสนอมาคว้าตัวเขาไปในตลาดซัมเมอร์ หนึ่งในนั้นคือเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งเอาเข้าจริงทีมระดับกลางๆอาจเหมาะสมกับเขามากกว่าในเวลานี้ และเขาเองก็ต้องอยู่ในช่วงที่เตรียมตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตตั้งแต่เนิ่นๆสิ่งหนึ่งที่แม็คไกวร์น่าจะรู้ตัวเองดีคือ ไม่ว่าอย่างไรเขาแทบจะไม่มีโอกาสเข้าไปท้าชิงตำแหน่งตัวจริงจากลิซ่าและวาลานได้เลย และต้องรอคอยโอกาสอยู่บนม้านั่งสำรอง หรืออาจฟลุกลงในช่วงท้ายเกมเพื่อไปเล่นกับเวลาและเพิ่มออปชั่นในเกมรับ เมื่อรู้สถานะตัวเองว่าถึงอยู่ต่อไปก็ไม่สามารถชนะใจเทนฮากได้ ทางเลือกที่ดีสุดอาจเป็นการหาบ้านหลังใหม่ที่พร้อมให้โอกาสเขาลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ การได้อยู่ในที่ที่ควรอยู่อาจดีกว่าสำหรับเขาอย่างน้อยการมีแมตช์ให้ลงเล่นสม่ำเสมอจะช่วยส่งให้ทั้งสภาพร่างกายและสภาพจิตใจเขาพร้อมมากกว่านี้ แม้ตอนนี้ต่อให้ต้องนั่งตบยุงข้างสนาม แต่ยังเป็นลูกรักของเซาเกตที่เรียกมาติดทีมชาติอยู่ตลอด แต่ในอนาคตไม่มีอะไรการันตีได้ว่าเขาจะถูกหันออกจากทีมชาติหรือไม่เหมือนที่กุนซือทีมชาติอังกฤษออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเขาไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วว่าสิ่งที่แม็คไกวร์เจออยู่มันไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีนัก เขามีนักเตะแชมป์โลกสองคนที่ขวางทางเขาอยู่ นั่นก็คือลิซ่าและวาราน ทำให้เขาต้องยิ่งยกระดับตัวเองขึ้นมาอีก คำพูดของเซาเกตเหมือนพยายามตอบเป็นนัยๆว่า เขาเองต้องมีโอกาสในการลงเล่นให้มากกว่านี้ และวิธีไหนล่ะ ที่จะทำให้เขายกระดับตัวเองขึ้นมา และได้ลงเล่นมากกว่าเดิม คำตอบมันชัดเจนในตัวอยู่แล้ว นั่นคือการย้ายทีมเพราะหากดื้ออยู่ต่อสถานะเขาอาจไม่เปลี่ยนไปจากเดิม พรีเมียร์ลีกใกล้รูดม่านปิดฉาก นักเตะเองก็โฟกัสในสนามไป ส่วนเรื่องนอกสนามไว้เป็นหน้าที่ของเอเจนต์ต้องทำงานเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของพ่อค้าแข่ง เป็นหัวหมาดีกว่าเป็นหางราชสีห์อยู่ในที่ที่เหมาะสมกับเราดีกว่า